คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าหลังจากวันอันยาวนาน แม้กระทั่งแค่นั่งอยู่ที่ออฟฟิศหรือไม่ หรือจู่ๆหัวใจก็เต้นเร็วขึ้น หายใจลำบากเวลาขึ้นบันได และคุณก็พูดกับตัวเองว่า โอ้ สงสัยช่วงนี้ฉันคงนอนไม่ค่อยหลับ แต่มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ นิสัยการเพิกเฉยต่อสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายจากร่างกาย กลายเป็นศัตรูเงียบที่ค่อยๆทำลายหัวใจของคุณ ชาวเวียดนามหลายล้านคนกำลังเผชิญกับนิสัยนี้ทุกวัน และนั่นคือเหตุผลที่วันนี้ฉันอยากแบ่งปัน สัญญาณเตือน เบื้องต้นจากหัวใจที่คุณไม่ควรละเลย อย่าละสายตาจากหน้าจอ เพียงแค่เข้าใจและฟังร่างกายของคุณ คุณก็สามารถปกป้องหัวใจของคุณได้อย่างมั่นใจ และป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพที่ไม่จำเป็น หากคุณคิดว่าหัวข้อนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอต่อไป 1. ทำความเข้าใจสัญญาณเริ่มต้นนะครับ สัญญาณแรกของอาการอ่อนเพลียผิดปกติ อธิบายความแตกต่างระหว่างอาการอ่อนเพลียปกติ กับอาการอ่อนเพลียของระบบหัวใจและหลอดเลือด เพื่อนๆที่รักเราทุกคนต่างเคยประสบกับความรู้สึกอ่อนเพลีย หลังจากทำงานหนักมาทั้งวันหรือนอนไม่หลับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง เรานอนหลับได้ดี รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และร่างกายก็ฟื้นตัวได้ทันที แต่คุณเคยประสบกับอาการอ่อนเพลียแปลกๆบ้างไหม ความรู้สึกอ่อนเพลียที่อธิบายไม่ได้เนี่ยไม่ได้เกิดจากการนอนไม่พอหรือทำงานหนักเกินไป แต่เป็นเพียงความรู้สึกอ่อนเพลียเรื้อรังที่เกิดขึ้นทุกวันแม้หลังจากพักผ่อนแล้วก็ตาม นี่คือสัญญาณเตือนแรกเริ่มอันดับหนึ่งของปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ เมื่อหัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไป หัวใจจะไม่สามารถส่งเลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายได้เพียงพอ ลองนึกภาพหัวใจของคุณเป็นปั๊มน้ำหลักในบ้าน หากปั๊มน้ำนี้อ่อน น้ำจะไม่สามารถไหลไปยังก๊อกน้ำทุกจุดในบ้านได้อย่างแรง ทำให้คุณรู้สึกขาดน้ำ ในทำนองเดียวกัน เมื่อหัวใจทำงานผิดปกติ เลือดที่นำพาสารอาหารและออกซิเจนจะไม่สามารถกระจายไปยังเซลล์ต่างๆ ได้อย่างทั่วถึง โดยเฉพาะอวัยวะสำคัญ ผลที่ตามมาคืออะไร ร่างกายของคุณจะตกอยู่ในภาวะขาดพลังงานอย่างรุนแรง เซลล์ต่างๆ ไม่มี เชื้อเพลิงเพียงพอต่อการทำงานนำไปสู่ความรู้สึกเหนื่อยล้า อย่างอธิบายไม่ถูกและอ่อนเพลียเรื้อรัง ความเหนื่อยล้าประเภทนี้แตกต่างจากอาการง่วงนอนทั่วไปอย่างมาก มันคือความเหนื่อยล้าทางร่างกาย คุณรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของคุณล้า และไม่มีพลังงานที่จะทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไร ลองฟังร่างกายของคุณดู คุณรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นหลังจากเดินระยะทางสั้นๆ ซึ่งเมื่อก่อนทำได้ง่าย ๆ หรือไม่ การเดินขึ้นบันได 2-3 ชั้นทำให้คุณรู้สึกหายใจไม่ออกหรือไม่ หรือแม้แต่การทำงานบ้านเล็กๆ น้อยๆ ก็ทำให้คุณง่วงนอน หากคำตอบคือ ใช่ และอาการนี้ยังคงอยู่ ถึงเวลาที่ต้องพิจารณาและใส่ใจสุขภาพหัวใจของคุณ อย่าด่วนตัดสิน เพราะอาการเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่กว่าในอนาคตได้ สัญญาณที่ 2 อาการเจ็บหน้าอก โรคหลอดเลือดหัวใจตีบเล็กน้อย ต่อไป เราจะพูดถึงอาการที่หลายคนมักมองข้าม นั่นคืออาการเจ็บหน้าอก อาการเจ็บหน้าอกอาจไม่ร้ายแรงเสมอไป แต่มักเป็นเพียงความรู้สึกแน่นหน้าอก กดดัน หรือเจ็บหน้าอกเล็กน้อย หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นอาการอาหารไม่ย่อย กรดไหลย้อน หรือแม้แต่ความเครียด แล้วทำไมโรคหัวใจถึงทำให้เกิดอาการนี้ ก็เพราะเมื่อหัวใจไม่ได้รับเลือดและออกซิเจนเพียงพอ หัวใจจะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย เช่นเดียวกับนักวิ่งที่ต้องกลั้นหายใจเป็นระยะทางไกล หัวใจของคุณก็กำลังทำงานหนักอยู่ ความดันนี้แสดงออกมาเป็นความรู้สึกไม่สบาย และเจ็บหน้าอกเล็กน้อย อาการนี้มักเกิดขึ้นเมื่อคุณออกแรง เช่น การเดินเร็ว การขึ้นบันได หรือการออกกำลังกายอย่างหน สิ่งสำคัญคืออย่าเพิกเฉยต่ออาการปวดเล็กน้อยเหล่านี้ เหมือนกับไฟเตือนน้ำมันต่ำบนรถของคุณ หากคุณเพิกเฉย รถก็จะดับในที่สุดในทำนองเดียวกัน การเพิกเฉยต่ออาการเจ็บหน้าอกเล็กน้อย อาจนำไปสู่ปัญหาที่ร้ายแรงกว่ามาก ฟังเสียงร่างกายของคุณ หากคุณรู้สึกแน่นหน้าอกเล็กน้อย เมื่อออกแรงถึงเวลาที่ต้องใส่ใจและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ สัญญาณที่ 3 หายใจถี่ สัญญาณเริ่มต้นที่ 3 ที่ควรระวังคือหายใจถี่ คุณเคยรู้สึกหายใจถี่ หายใจไม่เต็มอิ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อออกกำลังกายหรือไม่ อาการนี้แตกต่างจากอาการหายใจถี่หลังจากวิ่งเร็ว ซึ่งเป็นอาการหายใจถี่ปกติ แม้ว่าคุณจะแค่เดินขึ้นเนินหรือขึ้นบันไดก็ตาม ทำไม เมื่อหัวใจอ่อนแอ เลือดจะไม่สามารถสูบฉีดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เลือดไหลย้อนกลับและไปกดหลอดเลือดที่ปอด ปอดของเรามีหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซ ดูดออกซิเจน และหายใจออกคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อความดันสูงเกินไปของเหลวอาจรั่วเข้าไปในปอด ทำให้ความสามารถในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนของปอดลดลง เหมือนกับการพยายามหายใจในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้น อากาศจะหนักขึ้นและหายใจลำบาก วงจรอุบาทนี้ทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจนอย่างรุนแรง หัวใจที่อ่อนแอจะยิ่งอ่อนแอลง และคุณต้องพยายามหายใจให้เร็วขึ้นเพื่อชดเชยการขาดออกซิเจน ดังนั้นจงใส่ใจ หากคุณพบว่าตัวเองหายใจไม่สะดวก หรือมีปัญหาในการหายใจระหว่างทำกิจกรรมทางกาย ปกติอาจเป็นอาการหัวใจเต้นแรง อย่ามองข้ามว่าเป็นเพียงสัญญาณของความชราหรือการไม่ออกกำลังกาย รับฟังและดำเนินการตั้งแต่เนิ่นๆ วิธีนี้จะช่วยให้คุณควบคุมและพัฒนาสุขภาพหัวใจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด 2. เมื่ออาการรุนแรงขึ้น สัญญาณแรกกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเวียนศีรษะโดยไม่ทราบสาเหตุ เราได้กล่าวถึงอาการเล็กน้อยไปแล้ว แต่ตอนนี้เรามาเจาะลึกถึงสัญญาณเตือนระดับปานกลาง สัญญาณต่อไปที่คุณไม่ควรมองข้ามคือกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเวียนศีรษะ อาการปวดศีรษะโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งไม่ใช่อาการอ่อนเพลียทั่วไปที่กล่าวถึงข้างต้น มักเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และอาจส่งผลต่อส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น แขน ขา หรือลำตัว ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงและไม่สามารถยืนได้ อาการนี้ยังเกิดจากการทำงานของหัวใจที่ไม่ดี เมื่อหัวใจไม่แข็งแรงพอที่จะสูบฉีดเลือด เลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญ เช่น สมองและกล้ามเนื้อจะลดลงอย่างมาก สมองเป็นศูนย์กลางควบคุมของร่างกาย ต้องการออกซิเจน และสารอาหารอย่างต่อเนื่อง เมื่อเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ คุณอาจรู้สึกวิงเวียน มึนงง หรือเสียการทรงตัวทันที กล้ามเนื้อที่ขาดเลือดจะไม่มีพลังงานเพียงพอต่อการทำงาน นำไปสู่อาการอ่อนแรงและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติ ควรทำอย่างไร หากคุณรู้สึกวิงเวียนหรือมึนงงอย่างกระทันหัน ให้นั่งหรือนอนลงทันที เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อน การทำเช่นนี้จะช่วยลดความดันในหัวใจ และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง หลีกเลี่ยงการยืนหรือทำงานต่อไป เพราะอาจทำให้เกิดผลที่ร้ายแรงกว่า สัญญาณที่ 2 คลื่นไส้และเหงื่อออกผิดปกติ นี่เป็นสัญญาณที่อาจทำให้หลายคนประหลาดใจ คุณเคยรู้สึกคลื่นไส้โดยไม่ได้กินหรือดื่ม หรือมีอาการเมารถหรือไม่ หรือคุณเหงื่อออกเย็นๆทันที แม้ว่าจะอยู่ในห้องที่เย็น ไม่ขยับตัว หรือรู้สึกวิตกกังวลหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น นี่เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญจากหัวใจของคุณ เมื่อหัวใจของคุณอยู่ภายใต้ความดันสูง ร่างกายจะกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก หรือที่เรียกว่าการตอบสนองแบบสู้หรือหนี การตอบสนองนี้เป็นกลไกการเอาชีวิตรอด ที่ช่วยให้ร่างกายของคุณเตรียมพร้อมรับมือกับอันตราย อาการหนึ่งของภาวะนี้คือเหงื่อออกมากขึ้นเพื่อทำให้ร่างกายเย็นลง ยิ่งไปกว่านั้น สัญญาณประสาทจากหัวใจและระบบย่อยอาหารของคุณอาจผิดปกติ เมื่อหัวใจของคุณเครียด สัญญาณประสาทที่ทรงพลังเหล่านี้จะส่งผลต่อเส้นประสาทเวกัส ซึ่งเป็นเส้นประสาทสำคัญที่ควบคุมการทำงานของกระเพาะอาหารและลำไส้นะครับ ซึ่งอาจนำไปสู่อาการคลื่นไส้และอาเจียน อาการเหล่านี้ไม่ใช่อาการที่พบได้บ่อย แต่เป็นสัญญาณฉุกเฉินที่บ่งบอกว่าหัวใจของคุณกำลังอยู่ในภาวะเครียดอย่างรุนแรง ดังนั้นอย่าเพิกเฉย หากคุณมีอาการทั้งสองนี้พร้อมกัน อย่าลังเลที่จะไปพบแพทย์ทันที การตรวจพบแต่เนิ่นๆ และการรักษาอย่างทันท่วงที เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องสุขภาพของคุณ 3 มความสำคัญของการป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ และวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี สัญญาณแรกเริ่ม อาหาร เพื่อปกป้องระบบหัวใจและหลอดเลือด เราไม่จำเป็นต้องแสวงหาวิธีรักษาแบบปาฏิหารี แต่ควรเริ่มต้นด้วยอาหารที่เรากินทุกวัน อาหารคือเชื้อเพลิงของร่างกาย และอาหารเพื่อสุขภาพ คือรากฐานที่มั่นคงที่สุดในการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือลดอาหารที่เป็นอันตราย เช่น น้ำตาลทรายขาว ไขมันไม่ดีจากอาหารทอด อาหารจานด่วน และอาหารแปรรูป เป็นสาเหตุหลักของการเพิ่มขึ้นของคอเลสเตอรอล ชนิดไม่ดี โรคอ้วน และโรคเมตาบอลิซึมอื่น ๆ ซึ่งส่งผลต่อหัวใจ เพิ่มอาหารที่ดีต่อหัวใจในมื้ออาหารของคุณ เพิ่มผักใบเขียว ผลไม้สด และธัญพืชไม่ขัดสีในมื้ออาหารของคุณ อาหารเหล่านี้อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และไฟเบอร์ ซึ่งช่วยลดคอเลสเตอรอลและรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ อย่าลืมเพิ่มไขมันดีจากปลาที่มีไขมันสูง เช่น ปลาแซลมอน ปลาเฮริง ถั่วและอะโวคาโด อาหารที่คุ้นเคยและเหมาะสมกับวัฒนธรรม เช่น ปลาตุ๋นหม้อดิน ซุปกุ้ง และผัก เต้าหู้ราดซอสมะเขือเทศ หรือสลัดผักรวม ล้วนอร่อยและดีต่อหัวใจ สัญญาณที่ 2 ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลายคนคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเพียงการรักษารูปร่าง แต่จริงๆ แล้วการออกกำลังกายคือยาที่ดีที่สุดสำหรับหัวใจ เมื่อคุณออกกำลังกาย หัวใจของคุณเนี่ยจะทำงานหนักขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น และหลอดเลือดของคุณเนี่ยก็จะยืดหยุ่นมากขึ้น วิธีนี้ช่วยลดความดันโลหิต ปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต และส่งออกซิเจนให้ร่างกายอย่างเพียงพอ คุณไม่จำเป็นต้องไปยิมหรือออกกำลังกายหนักเกินไป เพียงเริ่มต้นด้วยนิสัยง่ายๆ เช่น เดินประมาณ 30 นาทีต่อวัน วิ่งเหยาะหยะ ว่ายน้ำ หรือเล่นโยคะ โยคะไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของหัวใจ แต่ยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและการผ่อนคลาย คุณสามารถเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือค้นหาท่าออกกำลังกายง่ายๆบน YouTube เพื่อฝึกที่บ้าน สิ่งสำคัญคือต้องสม่ำเสมอ แม้เพียง 15-20 นาทีต่อวัน ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมาก ลองหากีฬาที่คุณชอบเพื่อที่การออกกำลังกายจะไม่กลายเป็นภาระอีกต่อไป การจัดการความเครียด ชีวิตสมัยใหม่เต็มไปด้วยความกดดันทำให้เราเสี่ยงต่อความเครียด แม้ว่าความเครียดจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่หากความเครียดยังคงอยู่ ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอล ระดับคอร์ติซอลที่สูงเป็นเวลานาน สามารถเพิ่มความดันโลหิต และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด ดังนั้น การจัดการความเครียดจึงเป็นขั้นตอนสำคัญในการปกป้องระบบหัวใจและหลอดเลือดของคุณ มีหลายวิธีในการลดความเครียด แต่หนึ่งในวิธีที่ได้ผลและง่ายที่สุดคือการหายใจเข้าลึกๆ และการทำสมาธิ ลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆ เหล่านี้เป็นเวลา 1-2 นาที ขั้นตอนที่ 1 หาที่เงียบๆ นั่งตัวตรง ผ่อนคลายไหล่ ขั้นตอนที่ 2 วางมือข้างหนึ่งไว้บนหน้าอกและอีกข้างหนึ่งไว้บนหน้าท้อง หายใจเข้าลึกๆทางจมูก รู้สึกว่าหน้าท้องขยายออก ขั้นตอนที่ 3 กลั้นหายใจ 3 วินาที ขั้นตอนที่ 4 หายใจออกช้าๆ ทางปาก รู้สึกว่าหน้าท้องยุบลง ขั้นตอนที่ 5 ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง เพียงไม่กี่นาทีต่อวันก็เพียงพอที่จะช่วยให้คุณสงบลง ลดอัตราการเต้นของหัวใจ และสงบระบบประสาทของคุณ ให้เวลากับตัวเองทำในสิ่งที่คุณรัก และอย่าลืมฟังเสียงหัวใจตัวเอง อย่างที่เห็นอาการหัวใจวายไม่ใช่อาการ แต่เป็นผลจากกระบวนการที่ยาวนาน การฟังและลงมือปฏิบัติ ตั้งแต่เนิ่นๆ คือกุญแจสำคัญในการปกป้องหัวใจของคุณ อย่ารอจนกว่าจะมีอาการร้ายแรงเกิดขึ้น ถามตัวเองว่า วันนี้คุณได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วหรือยัง คุณได้รับคำขอบคุณนี้หรือยัง หากคุณมีคำถามหรือต้องการแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ แชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรัก กดปุ่มติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันสร้างชุมชนที่เข้มแข็งขึ้นในทุกๆวัน